แม่งเกมว่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการแม่งเกมว่ะอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมนะฮะเกมทรงไทยเช่นเคย อยู่ในช่องช็อคเกอร์ของเราวันนี้เราจะกลับมา unbox เป็นของเล่นวันนี้คือเป็นเจ้าลาบูบูนะครับ จริงๆแล้วเรามีทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะฮะแต่วันนี้จริงๆแล้วเราขาดอีกแค่สองตัวเท่านั้นนะฮะวันนี้เราเลยยกบล็อกก็คือว่า เราขาดแค่สีลิ้นจี่เนาะก็คือตัวนี้กับสีทอฟฟี่นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเราอยากได้แค่สองตัวแต่อีกสี่ตัวเนี่ยมี พี่ๆร่วม จับจ่ายใช้สอยกับเราเรียบร้อย <laughs> สี่ตัวนี้เราขออนุญาต unbox ให้เพื่อนๆรับชมเพราะว่าเราก็อยากลุ้นเจ้าตัวนี้นะฮะ secret ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเราขายแค่สองสีแต่ถ้าได้ secret ผมอาจจะขอซื้ออะไรอย่างเงี้ยละกันนะฮะขอแบบเดี๋ยวหาให้พี่ละกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค มาเปิดพร้อมกันเลยแล้วก็จริงๆจริง ๆ แล้วเราจะบอกว่าถ้าเราได้ได้ตัวที่เรามีแล้ว เราขออนุญาตแค่เช็คการ์ดเฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโชว์ให้เป็นยังไงเนาะโอเค แต่ถ้าตัวที่เราสีทอฟฟี่กับลิ้นจี่เราจะแกะให้ดูกันเลยโอเค ไปที่กล่องแรกกันเลยนะครับวันนี้เราขอกล่องกลางกันเลย โอ้แน่นมากกล่องกลางมันแน่นจริง โอ้โหเอากล่องเล็มก่อน นั่น อ่ะ เอากล่องกลางนะแต่แต่ขอหยิบอันนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นการขนส่ง ที่แบบจากจีนเนาะแล้วก็มีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราสามารถขูดบาร์โค้ดได้เพื่อเช็คความแท้เนี่ยเราจะขูดเลย โอเค นี่นะฮะก็จะมี พอเราขูดเสร็จแล้วเขาจะมีเวลาเราเช็คของแท้ของปลอมก็จะส
เนี่ย
สแกนโฮโลแกรมตรงนี้นะครับแล้วก็ดูที่บาร์โค้ดตรงนี้เนาะก็จะมีแบบลิงก์ให้เข้าไปที่ผมเคยเข้าไปนะเป็นลิงก์แล้วก็ใส่
อืม
เลขตรงนี้ไปก็จะเช็คแบบ คิว อาร์ code ตามโฮโลแกรมตรงนี้อ่ะผมขออนุญาตแกะกล่องแรกกันก่อน ถ้าเป็นสีที่เรามีอยู่แล้วขออนุญาตเช็คการ์ดเท่านั้นนะครับ โอเค
แกะดีๆครับ
อ่า โอเคนะครับ มาดูกล่องแรกกันว่าจะเป็นเจ้าตัวไหนฮะ secret จะแตกไหม เราไม่ดูเราขอดูการ์ดเลย สีแรกที่ออกคือ สีฟ้า สีฟ้าที่ออกตัวนี้นะครับขออนุญาตกดซูมให้ด้วยเนาะ ก็เหมือนตัวนี้เลยครับตัวพระเอกของผมก็คือใส่เสื้อ SHOCKGER เลยเสื้อประจำแบรนด์ประจำช่อง X พีเตอร์ ที อาร์ เค ด้วยก็จะประมาณนี้นะครับขออนุญาตไม่แกะนะเพราะว่าอันนี้เรามีแล้วอ่าขอแค่เช็คการ์ดก่อนแต่ถ้าเป็นสีไหนที่เรายังไม่มีก็ จะแกะให้ชมกันแบบสดๆเลยโอเคครับ ซองก็เป็นประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมโอเคขออนุญาตเก็บหนึ่งกล่องก่อนสีฟ้า ต่อไป เอากล่องริมนี้เลยแล้วกัน ขออนุญาตแกะเช็คการ์ดสักครู่นะ อ่ะโอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวเวลาเช็คก็ตามกล่องเลยก็ขูดตรงนี้เนาะสแกนโฮโลแกรมตรงนี้เช่นเคยนะฮะแต่นี้ขอมา ดูก่อนต่อไปนะครับ สีที่ออกคือ ยังฮะขอเช็คการ์ด เฮ้ย secret แตก
บ้า
จริง
ไม่เชื่อ
โอ้ โอ้ผมบอกแล้ว
ปัง เฮ้ย จริงด้วย
เฮ้
อยากร้องไห้
ย secret แตก ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลยโอ้ย มาขอแกะ secret กันเลยโอ้ยโอ้ย ฮันนาลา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 นาบอกแล้วกรีดกรีดทั้งคนพิธีกรแล้วก็ตักกล้องเลยเชี่ย secret แตกเป็นเพื่อน เอายัง
เดี๋ยว มือสั่น
บอกเลย เฮ้ย มาดูกันว่า secret จะเป็นยังไงครับพร้อมกัน
โอ้ยอยากร้องไห้บ้าบอ
ห้าสี่สามสองฉีกเลย
น้อง
อ้ายแน่นตึบแน่นตึบ หุย secret แตกอ่ะเป็นเพื่อน เฮ้ยอย่างนี้แต่สมมติถ้าตัวซ้ำเราก็ต้องไป ค่อยหามาแล้วพรุ่งนี้นะฮะโอเคขอตั้งน้อง secret โอ้โหบูแต่ละคือเนี่ยผมว่าวันนี้ผมรู้สึกแปลกๆดวงมันจะเป็นของเราอ่ะ หาแม่งทั้งวัน โอ้ secret แตก เป็นไงครับตากล้อง หืม เฮียช็อกตากล้องช็อก หืม เป็นไงฮะซอฟฮะแม่ secret แตก เรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้โห มาเลยครับไม่อยากเปิดเลยมะกล่องต่อไปจะเป็นเราต้องเปิดละ แต่มีข้อเครียดเรื่องนึงคือใจสั่นเมื่อไหร่ต้องไปหาซื้อให้เขาอีกทีเพิ่มมาดิตัวที่เราอยากได้คือลิ้นจี่ไม่ออกไม่รู้จะมีหรือเปล่า ลิ้นจี่กับทอฟฟี่ แต่กล่องมันเดินทางมาค่อนข้างไกลดูบุบบี้หมดนะอาจจะไม่น่ารักอะอาจจะเป็นดวงเราจริงฮะ ต่อไปเหลือสีอะไรนะยังไม่ออกฟ้า
ฟ้าออกแล้ว
โหอันเดียวเองเหรอ ต้องมีตัวหนึ่งที่ไม่มา
ใจสั่น
เราต้องไปเสียเงินซื้อให้เขาอีกนะเนี่ย ตอนแรกตอนที่ผมล้วงไปว่ะบอกเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ทำไมมันมีที่ห้อยสองอันวะ คุณต้องถ่ายนี่ผมแกะอยู่คุณจะมัวแต่อะไรเนี่ย เดี๋ยวให้กล่องดีๆป่ะผมกล่องนี้เหนียว แกะยากมากนะฮะบอกเลยเนี่ยดูดิแพ็คมาเหนียวมาก
อะไรไม่ได้ดูขยับเข้ามา
ต่อไปฮะ โหพอ secret แตกแล้วไม่อยากจะเปิด ต่อไปมาดูว่าสีอะไรพร้อมแล้ว เอ้ยเสียตังค์แล้วทอฟฟี
ทอฟฟี่่
ต้องแกะอีกแล้วครับน้องมาพี่มาน้องก็ต้องตามมาจ้า ว่าต้องเสีย ต้องเสียตังค์ซื้อให้พี่แล้วอย่ามาดูนะครับทอฟฟี่เรายังไม่มีนะคือตัวนี้นะ ดูฮะนี่คือสีน้ำตาลทอฟฟี่เรายังไม่มีเหมือนกันเต้หูแน่นตาบ หูดูขนออกมาเป็นลูกหมี โอ้โหทอฟฟี่โอ้โหเห็นปะ อ่าการพี่กับกันน้องโอ้ยพี่น้องมาแล้วดูขนแน่นตึบหนาหนาจริงนะ อืม ฝากหน่อยฮะทีมงาน มาไม่ให้รอช้าเลยแล้วกัน กล่องที่สามกล่องหน้า
คัตเตอร์
อ้าวทำไมมีเจ็ดตัว
นะฮะมีหกตัวนะครับ ทีมงานยังลุ้นไปด้วยนะ ขออนุญาตตัดไม่สวยเพราะว่ามันแน่นมากๆเลยแต่ผมเอากล่องสวยๆให้เขาไปแล้วกัน โอ้เหนียวจริงเพื่อนๆเราขายแค่ลิ้นจี่นะที่เราสามารถแกะได้ สีเทาซาซิมิบีเนี่ยคือสีเทาก็คือไม่สามารถแกะได้นะครับเพราะว่า เป็นเหมือนตัวนี้เนาะสีเทานะฮะอ่าสีประมาณนี้ ทั้งสีเทาอันนี้เป็นล็อตแรกๆของเราเลยขนหายหมดละใส่ชุดหัวรีบหมดเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับเป็นซาซิมิอะไรนะ
ซาซิมิบีน
ไม่ใช่
ซาซิมิบีน
อ่าซาซิมิมันไม่ออกอ่ะ อุ้ยเขียวชมพูแล้วก็ซอยมิ้วเนาะมาดูว่าตัวไหนไม่ออก อ่ะมา ต้องแกะกล่องดีแล้วเพราะว่า เราต้องเตรียมกล่องมาให้เขานะฮะ ฟ้าออกไปแล้วด้วย เนี่ยกล่องมันตัดยากจริงดูดิมันหนาจริงๆนะฮะ คุณถ่ายถ่ายแล้วน้อยแล้วเนาะ
มันค้าง
มันตัดเหนียวจริง มันเหนียวมากๆคือผม
ตัวไปพากเอาก็ได้นะเพราะว่ามันค้าง
ไม่พากแล้ว ทำไมอ่ะ
มันกระตุกกระตุกอ่ะ
เอายัง
ก็เนี่ยถ่ายอยู่
อ่ะต่อไปนะฮะตัวที่ห้า เอาแบบนี้ สีที่ออกก็คือ ลิ้นจี่
ได้ครบ
ครบ
ได้ครบแล้ว
โอเคนะฮะตัวนี้สามารถแกะได้เพราะเรายังไม่มีนะฮะ มา ห้าสี่สามสองฉีกเลยครับมาลิ้นจี่หูแน่นตึบดูหน้าแน่นบุกเลย หูยพุงโตอ้วนตาบ โอเค การ์ดทับการ์ดโอเคน้องลิ้นจี่ประมาณนี้นะครับสีชมพูหมาน่ารักมากๆดู นอนมานานนะลูก อ้วนตับโอเคนะฮะ ต่อไปตัวสุดท้าย ของบล็อกนี้ โอ้โห ขออนุญาตตัดเลยเพราะว่า จะได้เร็วๆนะฮะ มันเหนียวจริงนะเพื่อนๆดูดิ คือมันเหนียวจริงมันตัดยากจริงๆดูดิเนี่ยคุณดูดิซูมดิเห็นป่ะ ขนาดเราอันนี้อันนี้คัตเตอร์ใหม่เลยนะดูดิ เฉือนมันยากมากเลยดูซูมได้นะฮะมันไม่ได้ตัดง่ายๆนะฮะ
ก็คุณจะเฉือนแบบนี้ไงคุณอะ
เออก็เดี๋ยวอ่ะต่อไปเป็นสีอะไรไม่ต้องพูดเลยก็คือรู้ไหมว่ามี soy milk กับ เขียว อ่ะ คือ soy milk นะฮะ
ไซมิ ว
โอเคนะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปตามสีเขียวให้เขาอีกเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวมาเรียงกันเนาะ อ่ะอันนี้จริงๆมันครบเจ็ดตัวแล้ว นะผมโคตรดีใจเลยวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะได้เรียงกันเป็นเอลทั้งหกนะฮะแต่วันนี้เราเอลครบทั้งหมดเจ็ดตัวโคตรสุดยอดเลยแต่ที่สำคัญสิ่งที่ดีมาพร้อมกับสิ่งที่ร้ายก็คือต้องไปหาสีเขียวให้พี่เขาอีกนะฮะก็คือครบแล้วนะครับตั้งแต่อันนี้ soy milk เอ้ยซาซิมิ bean ก็คือสีเทาที่เป็นล็อตแรกๆที่ที่เหมือนว่าเป็นอาจจะอันนี้เป็นกล่องที่เล็กสุดเลยที่เราได้มาเป็นกล่องกล่องเล็กก็คือเขาบอกเป็นล็อตแรกๆที่ได้มากล่องแบบเก่าที่สามารถล็อกแล้วมีโฮโลแกรมอยู่ในกล่องข้างล่างข้างหลังด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็น soy milk นะฮะสีเต้าหู้แล้วก็ลิ้นจี่หูนั่นตับดูขนแน่นฟูอันนี้คือตัวพิเศษเลยนะครับจมูกแดงของเราตัวพระเอกเลยก็คือ Secret นั่นเองก็คือสีน้ำตาลนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นทอฟฟี่นะฮะเป็นฝาแฝดกันเลยแล้วก็อันนี้เป็นสีอะไรนะฮะ สีเขียว
สีเขียวเกรฟอะ
grape นะฮะองุ่นเขียวนั่นเองนะฮะแล้วก็สีฟ้านะครับ อ่าครบแล้วพี่น้องเอลทั้งเจ็ดนะฮะวันนี้ดีใจมากเพราะว่าเราไม่ได้เปิดได้ secret อย่างนี้มานานนอกจากมอลลี่นะฮะก็เป็นบล็อกแรกแล้วบล็อกแตกด้วยบล็อกเป็นบล็อกที่แบบเขาเรียกอะไรกล่องบุบด้วยเพราะว่าเป็นบล็อกที่พี่เขาบอกว่า เออกล่องมันบุบไม่สวยบอกไม่เป็นไรครับเอาเลยฮะบล็อกสุดท้ายก็โอเคครับวันนี้ขอบคุณทางพี่เพียวด้วยนะฮะที่ หาให้แบบเปิดโอกาสให้เราได้ช็อปบล็อกที่น่ารักน่ารักแบบนี้เป็นบล็อกสุดท้ายด้วยก็คือยังไงก็อย่าลืมไปช็อปได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราชาวช็อคเกอร์ด้วยวันนี้ พี่บู้มีพี่ด้วยนะอ่ามาพร้อมกับพี่ของเขาก็คือ ซีโมโมโอเคครับงั้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนดึกมากแล้วบ๊ายบาย